สวัสดีค่ะ มาฟังข่าวในกระแสกัน จ๊ะโอ๋พูดครั้งแรก ยอมรับได้หากสังคมจะด่าวันนี้เพราะเราทำผิดจริงๆในเรื่องที่ทำกับแม่จูน หลังจากเมื่อวานนี้รายการโหนกระแสพูดคุยกรณีดราม่าร้อนแรงในโซเชียลเรื่องราวของอดีตสามี ที่ออกมากล่าวหาอดีตภรรยาซึ่งเป็นอินฟลูชื่อดัง ว่านอกใจไปมีความสัมพันธ์กับนักร้องดังจนทำให้ทั้งสองฝั่งจบที่การหย่าร้าง โดยอดีตสามีเพิ่งทราบเรื่องทั้งหมดเมื่อเป็นข่าว นอกจากนี้อดีตสามียังอ้างว่าถูกหลอกให้เซ็นใบหย่า แต่ยังคงคบหาและอยู่กับอดีตภรรยาทรัพย์สินทั้งหมดที่ทำมาหาได้มาด้วยกัน ก็เป็นชื่อของอดีตภรรยานำไปประเคนให้นักร้องดัง และที่ช้ำที่สุดคืออดีตสามีถูกห้ามไม่ให้เหยียบเข้าบ้านทั้งๆที่บ้านหลังดังกล่าวก็ถือว่าเป็นของอดีตสามีด้วยนั้นต่อมาเพจอีซอได้อัปเดตฝั่งฝ่ายหญิง ซึ่งก็คือ ซี อี โอ สาวคนดัง จ๊ะโอ๋งามพริ้ง ที่โพสต์ว่า ได้เข้าแจ้งความอดีตสามีหลังออกมาแฉความสัมพันธ์รักร้าว เจ้าตัวลั่นทำอะไรอยากให้คิดถึงลูกอย่าเอาแค่สะใจ ล่าสุดวันนี้ถึงคราวของจ๊ะโอ๋จะได้ออกมาชี้แจงในมุมของเธอบ้าง หลังจากที่อดีตสามีมานั่งในรายการโหนกระแสไปแล้ว จ๊ะโอ๋เปิดรายการมาในเบรกแรกก็พีคเลยเพราะเธอเล่าถึงความสัมพันธ์กับตั้มอดีตสามีที่เธอบอกว่า คบหากันได้ไม่นานเธอก็ท้องลูกกับเขาแต่อยู่ด้วยกันจริงๆแค่หกปีหลังจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ก็แยกห้องนอนกันแม้จะอยู่ในบ้านเดียวกันแต่ก็แยกกันใช้ชีวิต แต่ยังไม่ได้หย่ามาเซ็นใบหย่าจริงๆก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตอนที่มีเรื่องข่าวดังกับนักร้องแล้ว สาเหตุสำคัญจริงๆที่ทำให้ตนตัดสินใจไม่อยากอยู่ร่วมกับเขาแล้วเพราะเขาทำธุรกิจสีเทา เคยมีตำรวจบุกมาจับเขาถึงในบ้านตอนที่ตนท้องลูกอยู่ ตนรับไม่ได้คิดว่าเรากำลังมีลูกจะมาเจอเหตุการณ์แบบนี้หรือว่าเดือดร้อนไปกับเขาลูกจะทำยังไงจึงอยากจะเลิกรา ช่วงหลังๆก่อนจะมีข่าวกับนักร้องตนบอกเขาไปแล้วว่า ตนไม่รักเขาแล้วพยายามแยกห้องกันอยู่ชีวิตประจำวันก็แทบจะไม่ยุ่งเกี่ยวกันแต่เวลาที่เราบอกว่าเราไม่รักเขาแล้วเขาจะบอกว่า พี่ไม่เชื่อหรอกพี่จะกรีดหัวใจหนูออกมาดูว่าในนั้นยังมีพี่อยู่ แต่จ๊ะโอ๋ก็จะตอบกลับไปว่า ต่อให้พี่กรีดออกมา ก็ไม่เจอหัวใจหนูหรอกเพราะหัวใจของหนูมันไปอยู่ที่พี่หนุ่มนักร้องแล้ว ช็อตนี้ทำเอาครูพี่หน่วงถึงกับไปไม่เป็นอึ้งไปเลยถามว่า คุณพูดแบบนี้กับเขาจริงๆเหรอจ๊ะโอ๋ก็ยืนยันว่าพูดจริง เมื่อถามว่าไม่กลัวหรือที่มาออกรายการแล้วพูดอะไรแบบนี้ คิดไหมว่ากระแสสังคมอาจจะไม่เชื่อและยังด่าเราอยู่จ๊ะโอ๋ยืนยันว่าถ้าจะมีคนด่าก็ต้องยอมรับ เพราะตนทำผิดมาก่อนเคยทำเรื่องที่ผิดต่อครอบครัวของหนุ่มกะลากับจูนเพ็ญชุลียอมรับว่าในเรื่องนั้นเราทำเรื่องที่ผิดจริงๆถือเป็นครั้งแรกที่จ๊ะโอ๋ได้ออกมาพูดขอโทษทาต่อเรื่องนี้อย่างเป็นทางการ ถ้ามีความคืบหน้าอีกจะรีบมาอัปเดตนะคะ ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ